สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแจกซองอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet สองร้อย บาทนะครับด้วยการรับชมวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจอื่นๆนะครับผมนะจะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจกซองอั่งเปานะเป็นซองอั่งเปาของ True Money Wallet นะครับแต่ว่าเราจะแจกเป็นโค้ดนะ เป็นโค้ดอั่งเปาแล้วก็ต้องไปรับที่ช่องไหนที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็อั่งเปามีจำนวนจำกัด แล้วก็ในคลิปนี้จะทำการสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet สองร้อย บาท ตอนนี้มีที่ ห้าร้อย บาท เดี๋ยวจะกลายเป็น เจ็ดร้อย กว่าบาททุกคนนะ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละสเต็ปเลยในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็การใช้งานแล้วก็การสร้างรายได้นะครับ แล้วก็โบนัสพิเศษก็คือเกี่ยวกับการปั๊มเงินนะครับ ครั้งละ สามร้อย บาทด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ มาที่ Google Play Store กันก่อนเลยเพื่อที่เราจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ผมได้ทำการใช้แอปพลิเคชัน ผมได้ทำการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนฝั่ง Android นะครับในการหาเงินนะ ฉะนั้นก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ใช้ iPhone นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแอปนี้มีหรือเปล่าในส่วนของฝั่งของ App Store นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Play Store ของ Android กันเลยนะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป gogo cash นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการการเดิน แล้วก็เกี่ยวกับการรับชมวิดีโอ แล้วก็การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเรากดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ สามารถทำฟรีแล้วก็ได้เงินจริงนะครับ เดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับอ่านี่ก็ตรวจสอบแล้วผ่านความปลอดภัยไม่มีความเสี่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาที่นะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็แอปนี้เปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะแอปนี้เปิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเหลือเวลาประมาณ สี่ เดือนจะครบ หนึ่ง ปีนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านดาวน์โหลด แล้วก็ Android ต้องเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ปกติการถอนเงินของแอปนี้จะมาถึงไม่ถึงไม่ถึง สิบ วินาทีด้วยซ้ำไปนะที่ผ่านมานะครับในการถอนเงินนะ อันนี้ก็อนุญาตให้ gogo cash เข้าถึงกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายของคนก็อนุญาตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเราจะให้รีวิวนะครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็ให้รีวิวได้เนาะ คุณจะได้ประมาณนี้ทุกคนนะ เป็นประมาณ แปด ล้านกว่า coin นะครับ ตรงนี้นะ you have successful of time นี้ทุกคนนะ ก็กดตรงนี้แล้วก็ไปให้รีวิวให้กับเขาได้ตรงนี้เนาะ ด้วยการมาใส่รีวิวได้เลยตรงนี้นะครับกดใส่ ห้า ดาวนะครับ แล้วก็เขียนไปเลยนะในส่วนของรีวิวที่เราใช้งานนะครับผมนะก็ได้เงินจริงนะครับ อ่าก็พิมพ์เลยนะ อ่ะแล้วก็กดคำว่า post นะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะก็นี่ทุกคนเสร็จแล้วนับที่เรารีวิวแอปพลิเคชันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันต่อนะ นี่นะแอปนี้เราไม่ต้องทำการเข้าสู่ระบบนะ เราไม่ต้องทำการเข้าสู่ระบบนะ ถึงแม้เราจะไปที่เมนู Me จะมีข้อ sign in นะ เราไม่ต้องเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail นะครับ เพราะว่าทางแอปพลิเคชันเขาผูกนะครับในส่วนของ ไอ ดี เครื่องของเรานะกับบัญชีของเขาแล้วกับแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปทำการล็อกอินนะครับผมนะ จากนั้นก็เมื่อเรามาที่ Me แล้วให้มาที่ Enter the code หรือไปที่หน้า Home ก็ได้ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมาที่คำว่า Enter Invite Code นะคุณจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ คุณล็อกอินนะจะได้เพียงแค่ ห้าร้อย คะแนน แต่คุณก็ให้เขาใช้สิทธิเข้าถึงในส่วนของอีเมลของคุณนะ ฉะนั้นก็ไม่อยากให้ให้ทางแอปเข้าถึงอีเมลของเรานะ ก็เลยไม่อยากให้เราล็อกอินเนาะ แต่ให้เรามาตรงนี้ดีกว่านะครับ ใส่โค้ดตรงนี้นะ ก็ใส่ไปนะครับ รหัสโค้ดก็ ดี ห้า เอ็ม บี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ คุณจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญหรือ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันนะ กด confirm ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็นะเมื่อเราอยู่ในหน้านี้นะหน้านี้คือหน้าการหาเงินเนาะเมนูของเขามีทั้งหมดเมนู Home ก็คือเมนูการทำภารกิจนะครับ เมนูวิดีโอก็คือการทำภารกิจของการรับชมวิดีโอนะครับ ก็มีวิดีโอจาก YouTube นะครับ Trending นะครับนี่ทุกคนนะ มีช่องของ มิสเตอร์ Beast นะสามารถที่ไปดูในช่องของเขาได้วิดีโอของเขานะครับ นี่เนาะมีหมดเลยนะครับ ให้เราได้รับชมนะ แล้วก็เมนู Invite หรือเมนูการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ การทำ Affiliate แล้วก็เมนูฟาร์มนะครับนี่คือเมนูใหม่ที่เพิ่งเข้ามาประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็เมนูมีนะครับ มีแค่ ห้า เมนูนะ ส่วนเมนูถอนเงินอ่านลืมไปเนาะอีก หก เมนู ก็คืออยู่ในส่วนของ Home แล้วก็อยู่ข้างบนที่คำว่า Withdraw ตรงนี้ทุกคนนะ นี่คือเมนูการถอนเงินนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็ผมถอนไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า บาทจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดนะในส่วนการรับเงินฟรีก่อนที่มันลอยอยู่ตรงนี้ทุกคนกดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะ นี่ แค่นั้นก็ถูกสะสมมาตรงนี้ทุกคน กดปั๊บเลยนะ แบบนี้เลยทุกคนนะ การถอนเงินนะครับ ลืมบอกไปเลย การถอนเงินนะทุกๆการถอนเงินนะครับ สามารถถอนได้ก็ต่อเมื่อเราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างต่ำหนึ่งแอปนะ แต่ต้องอยู่ต้องดูด้วยว่าเมื่อเรากดปั๊บแล้วก็กด withdraw มันขึ้นให้เราดาวน์โหลดไปเท่าไหร่ ถ้ามันขึ้นให้เราดาวน์โหลดไป สอง แอป เราก็ต้องไปดาวน์โหลดภารกิจดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สอง แอปด้วยกัน มีแอปเยอะทุกคนให้เรามาดาวน์โหลดทำภารกิจนะ ส่วนผมผมทำภารกิจของอ่า Daily Task ตรงนี้ทุกคนนะ ของผมก็โหลดแอปที่มีชื่อว่า Zepeto นะครับ นี่ทุกคนได้มาแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพั พันแปดร้อย คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ ในส่วนของโบนัส สามร้อย บาท เดี๋ยวผมจะเฉลยนะเดี๋ยวผมจะบอกนะท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวเราถอนเงินกันก่อนนะครับ ตอนนี้มีเงินในบัญชีของแอปนี้อยู่ที่ แปดพันหกร้อยสิบห้า บาทที่ยังไม่ได้ถอนเพราะว่าเขาสามารถถอนได้สูงสุดแค่ สองร้อย บาทนะสูงสุดเนาะ สามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาท แล้วก็ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สำหรับ หนึ่งร้อย บาทกับ สองร้อย บาทนี้สามารถถอนได้หลายครั้งทุกคนนะ ส่วน สิบ บาทพวกนี้สามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็กดที่ สองร้อย บาท แล้วก็กดคำว่า withdraw นะครับอ่ะจากนั้นก็ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet นะเพิ่มนะ เบอร์โทรศัพท์ True Money Wallet แล้วก็กด confirm ไปเลยนะครับ นี่นะครับ Submit Success เวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับผมนะกดโอเคไป แล้วก็นี่คือประวัติการถอนเงินนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นี่คนได้เงินเข้ามาแล้วนะครับ สองร้อย บาทนะ ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงเก้า นะ เก้า วินาทีแบบมานั้นแหละทุกคนนะไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำไป เมื่อกี้ เรามีเงินใน True Money Wallet อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะ ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับทำนี้ละเงินเข้ามาจริงๆนะครับ เงินเข้ามาอย่างเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ ก็มาต่อนะครับในส่วนของแอปนะครับแอป gogo cash นี่ทุกคนนะ ก็ สถานะยังไม่เปลี่ยนไปเนาะเขาเดี๋ยวเขาอัปเดตมาต่อนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็ยังมี แปดพัน กว่าทุกคนนะ เดี๋ยวเราค่อยสะสมนะ ค่อยถอนมานะครับอ่ะมีภารกิจของการทำ daily check in หรือการเช็คชื่อการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ มี daily task ก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน lucky draw การหมุน spin นะครับ หมุน spin อ่าตรงนี้ก็จะมีคะแนนนะ เราแค่ลุ้นคะแนนก็พอนะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของ get coin นะ get coin คือให้แอปให้ตัว ละครนี้มันเดินไปทุกคนนะ ก็ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำภารกิจของการโหลดแอปนะ ถ้าผมทำเพิ่มต่อมันก็จะเดินแล้วก็เก็บคะแนนให้กับเราตอนที่เราไม่ได้เปิดแอปนะครับ แล้วก็ค่อยมากดรับตรงนี้นะครับผมนะ เมนู pause หรือเมนูหยุดนะครับ ตรงนี้เนาะก็ไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้คือภารกิจนะครับ ภารกิจของการดูวิดีโอ ภารกิจของการแนะนำแอปพลิเคชัน ภารกิจของการใส่รหัสแนะนำนะครับ แล้วก็ภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งสิ้นที่มีข้อ get get ตรงนี้คือการรับรับแอปพลิเคชันมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับผมนะ มีแอปพลิเคชันมากมายให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับผมนะ ต่อมาวิดีโอเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับอ่ะอย่างเช่น The Ghost นะ ถ้าใครชอบฟังผีอ่ะเรื่องเล่าผีก่อนนอนนะ สามารถกดดูได้ นี่นะครับ แปด ชั่วโมงกว่าทุกคนนะ ดูแล้วก็หลับไปแล้ว แปด ชั่วโมงเต็มๆทุกคนนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่ทุกคนนะก็ next ไปนะ ขอให้เราดูด้วยว่าสามารถที่จะเลือกอ่าขนาดเนาะ ก็คือขนาดเขามีแค่ตัว choice ตัวเดียวเองก็คืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ความคมชัดเนาะ อันนี้ก็จะมีตัวจับเวลา นี่ทุกคนนะจะมีตัวจับเวลาอยู่นะ ถ้ามันจับเวลาแล้วก็หมุนไปจนครบหนึ่งรอบ เราก็จะได้คะแนนมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นการดูวิดีโอเหมือนกันนะ ครั้งนี้ผมได้อยู่ที่ สี่สิบสี่ คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเรารับชมวิดีโอจนครบ สอง นาทีจะได้อยู่ที่ สี่ร้อย คะแนน จนครบ สิบ นาทีจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนน จะได้จนครบ ยี่สิบ นาทีนะ ดูวิดีโอหรือไม่ก็ฟังเพลงก็ได้เนาะจนครบ ยี่สิบ นาที สองพัน คะแนน สามสิบ นาที สามพัน คะแนน หกสิบ นาที ห้าพัน คะแนน แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ต่อมาก็เป็น Invite นะครับ สำหรับเมนู Invite นะก็คือเป็นเมนูของการแนะนำแอปพลิเคชัน เผื่อว่าใครต้องการที่จะแนะนำแอปพลิเคชันนั้นถ้าเราแนะนำโดยตรง จะได้อยู่ที่ สอง บาท แล้วก็ Direct Friend ก็คือเพื่อนที่เราแนะนำนั้นไปแนะนำคนอื่นต่อจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนที่เขาแนะนำต่อนั้นไปแนะนำคนอื่นต่อจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ วิธีการเอาลิงก์ก็กดตรงนี้ไป แล้วก็ไปแชร์เนาะแชร์ที่ ไลน์ ก่อนก็ได้ แล้วก็จะได้ลิงก์มานะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะ Copy รหัสแนะนำของเราด้วยให้คนที่เราเชิญนั้นใส่รหัสเชิญของเราที่เมนู Home ที่คำว่าอ่าที่คำว่า คำว่า Enter Invite Code นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เมนูฟาร์มนี่เมนูใหม่นะครับผมผมก็ยังไม่ได้ชัวร์เนาะในส่วนเมนูนี้นะครับผมนะก็ยังเล่นอ่ายังเล่นไม่ค่อยถนัดอีกนะก็เลยไม่สามารถที่จะอธิบายให้ครบถ้วนให้กับท่านผู้ชมได้เท่าไหร่เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้อ่าเข้าใจมากมายเท่าไหร่ในส่วนของเมนูใหม่เมนูนี้นะครับผมนะก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้เงินยังไงตรงนี้อีกนะครับผมนะแต่ว่ารู้ว่าต้องทำการ รดน้ำนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เมนูมีนะครับก็หมดแล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายโบนัสนะสามร้อยบาทนะก็คือมาที่เมนู Home แล้วก็มาที่คำว่า Big Prize ตรงนี้เป็นกล่องของขวัญนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับ เมนูนี้ก็คือเป็นเมนูเกี่ยวกับการ กดรับเงินนะสามร้อยบาทนะ over สามร้อย can be withdrawn เมื่อครบสามร้อยบาทคุณสามารถกดถอนเงินได้ตอนนี้มีอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะเราต้องหาโอกาสเนาะ acceleration เนาะก็กดคลิกนะผมมีหนึ่งโอกาสนะกดคลิกไปนะแล้วก็มันก็จะสุ่มนะผมได้อยู่ที่ สี่จุดเก้าห้าหนึ่ง บาทเนาะจากสองร้อยเจ็ดสิบก็กลายเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับตอนนี้โอกาสเหลือศูนย์วิธีการหาโอกาสตรงนี้คือการ invite friend หรือการแนะนำแอปพลิเคชันให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเราและใส่รหัสของเรานะครับเมื่ออผมลองทำแล้วเป็นประจำในส่วนของโบนัสนี้นะก็คือหาประมาณแนะนำประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดคนนะที่เขาสมัครแล้วก็ทำภารกิจสำเร็จนะเราก็จะได้ไปสามร้อยบาทนะซึ่งเขาให้เวลาแก่เราประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะให้เวลาแก่เราในการทำภารกิจนี้นะประมาณสามวันด้วยกันนะครับผมนะก็เป็นภารกิจที่ไม่ยากไม่ง่ายเนาะแต่ว่าสามารถที่จะถอนได้จริงแล้วก็สามารถที่จะรับเงินได้จริงตรงนี้นะที่ผมได้รับเงินเยอะตรงนี้ก็มาจากภารกิจ Big Prize นี่แหละทุกคนนะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่การแจกซองอั่งเปากันหลอกกันต่อนะครับ มาที่ TrueMoney วิธีการสร้างซองอั่งเปาก็ง่ายๆนะเผื่อใครไม่รู้เกี่ยวกับการสร้างซองอั่งเปาแล้วก็อยากสร้างแจกให้กับเพื่อนๆเนาะมาที่ดูทั้งหมดนะ แล้วก็มาที่โอนเงินนะที่คำว่าส่งซอง TrueMoney นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีให้เราเลือกว่าจะให้คนเดียวหรือจะให้หลายคนนะ ถ้าจะให้หลายคนก็กดส่งหลายคนไป แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการที่จะส่งไปนะครับ ผมจะใส่ที่ ยี่สิบ บาทเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนดูเยอะ แล้วก็คนแชร์เยอะ คนกดไลค์เยอะในส่วนของคลิปนี้ แล้วก็คนคอมเมนต์เยอะ คลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มในส่วนของยอดเงิน แล้วก็จำนวนคนรับซองไปด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ข้อความสามารถที่จะใส่ได้ นอกจากพิมพ์เองก็ได้ หรือจะเลือกที่เขาให้มาก็ได้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ Copy ลิงก์นี้ ลิงก์นี้นะ อยู่ตรงไหน ก็คือให้เราไปที่ YouTube นะครับ อ่ะ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปที่ช่อง ANC Studio นะครับผมนะ ไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์ว่า ANC Studio นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นก็คุณจะเจอช่องของผมนะ ก็มาที่ ANC Studio จากนั้นก็มาที่คำว่าและอีกสองลิงก์จะขึ้นว่า Facebook แบบนี้ไม่ต้องกดที่ Facebook นะ กดคำว่าและอีกสองลิงก์ แล้วก็จะมีลิงก์เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็ให้เรานะครับกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมนะ กรอกโค้ดช่องนี้นะ ช่องคำว่า ซี โอ ดี นะ กรอกโค้ดตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดนะ แล้วก็กด search ไปนะครับ แล้วก็สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นตัวอักษรตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ ก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สาม ตัวก็คือตัว K N T นะครับ สาม ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ K N T จากนั้นตัวเลขนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง นะครับ เอาใหม่เนาะ K N T ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง กด search ไปเลยนะครับ คุณจะเจอในส่วนของอ่าซองอั่งเปานะครับ ให้คุณใส่เบอร์ True Money Wallet ของคุณไปเลย แล้วก็จากนั้นก็กดรับซองไปเลยนะครับผมนะ อินชาอัลลอฮ์น่าจะมีซองอั่งเปาขอให้ทันนะครับ มีแค่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ ก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ แล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ